ความสุขของวันนี้นะคะ ได้มาฟาร์มหมาฮัสกี้
Шоколад.
ช็อกโกแลต
Шоколадка, да, шоколад. Шока.
เอ้
Шока, привет.
ยโอ้ย
Привет, Шока.
เฮ้ยดูตา
โอ้ย
Hello, Шока. Шока, hello.
เฮ้ย
Hello.
สะบัดหางดุกดิก ดุกดิกดุกดิกเลย
Hello, Шока, hello, hello.
ฮัลโหลโอ้ย
น่ารักจังเลยอ่ะ
โอ้ย
Hello, да.
ปล่อยให้เราเล่นข้างใน
Бонни, Бонни,
บอนนี่
บอนนี่
Бонни,
บอน
Бонни, привет. Бонни, привет.
<laughs> หูตั้งข้างเดียว โอ
Лапку, Бонни лапку дает.
้ ย
Бонни молодец.
น่ารักจังเลยอ่ะ
Молодец, Бонни лапку.
กอดได้ไหม
ชูชาชูชาโอ้โห
ชื่อ
Жужа, молодец, Жужа.
ตาหล่อมากเลย
รู้จัก
ตาสวย อุ่นมากขนอุ่นอ่ะ
อืม
เฮ้ยทำไม
Бегай, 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 бегай.
ทำไมขนมันนักเลงอย่างเงี้ย ไม่ต้องมากี้กี้
Бегусик, бегусик.
เฮ้ยน่ารัก
โอ้ย
เอ้ ย
กลายเป็นแมวไปเลย เกชา
หมาหมีโอ้ยหมาหมีหมาหมี
นอนยิ้มเนี่ย รูปจนอุ่นนะเขาสบายเนี่ย
น่ารักมากเลย
Ай, Жужа. Все, пойдемте.
นี่นะคะ
เฮ้ ย
ใครมารัสเซียอย่าลืมมาที่ฟาร์มหมาฮอกสกี้นะคะ
มีอยู่ฟาร์มเดียวครับ search
มีอยู่ฟาร์มเดียวนะคะ
ชื่อฟาร์มว่าอะไรพี่ฟ้า
ฮัสกี้ปาร์คมอสโก
น่าจะเจอ
จริงๆฤดูเนี่ยจะได้ลากสกีเลื่อนๆด้วยนะ แต่เขาบอกว่าโลกร้อนผิดปกตินะคะทำให้หิมะมันไม่หนาพอทำให้พวกเราอะได้มาเล่นกับน้องตรงนี้แทนนะคะ ไม่ได้เลื่อนๆเลย อากาศเย็นมากนะคะ happy มาก แล้วก็แต่ละตัวคือน่ารักมาก friendly มากนะคะ มาปะกะปะกะ ปะกะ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 ไปก่อนนะปะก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 ะ